แล้วเราก็ใช้ บริการใหม่ของที่นี่ เมื่อปีที่แล้วเรามายังไม่มีนะ แบบว่าจักรยานปั่นจากหลังแปไปที่พัก วันนี้เรา
ขอลองบ้าง
ใช่ ขอลองดู
ขอขี่ดูบ้าง
เราเลือกจักรยานคัน หกสิบ บาทแบบมีเกียร์ สองคน
อันนี้คือ หกสิบ บาทนี่คือปั่นไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางนะครับ
ใช่ แล้วก็ไปคืนตรงนั้นเลย
ใช่
ไม่ต้องเดินไป
จากหลังแป
แต่ว่าเราจะเดิน เอ้ย เราจะขับ มันจะไกลกว่าทางเดินอะเจ็ดร้อยเมตร แต่คือปั่นจักรยานมันก็เร็วขึ้นนิดนึง
อ่าคือเขาเราขับเลียบหน้าผาไปทางผาหมากดุก แล้วก็เข้าจากหมากดุกตรงไปที่วังกวาง โอเค อ่า พี่เขากำลังเขียนตั๋วให้เรานะครับ
ชื่อเล่นก็ได้ครับพี่คนหนึ่งครับ
จอยค่ะ มาแล้วจักรยานของจอย ปรับตามลำดับความเตี้ย
ความสูง เราความเตี้ยอะไร พูดให้ดีลำดับความสูง
ลองนั่งดูครับผมตอนนี้ผมตั้งเป็นเกียร์หนึ่งไว้นะครับเกียร์เบา
เอาลองนั่งดูครับ
ไว้สำหรับขึ้นเนิน
อืม
โอเค
ใช้เกียร์เป็นนะครับ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นครับ ให้พี่เขาอธิบายฟังนิดหนึ่งครับ
ครับทีนี้ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับที่หนึ่งเวลาเราเปลี่ยนเกียร์เท้าเราต้องปั่นไปด้วย ครับถ้าทางเรียบๆแบบนี้พี่พี่จะปั่นไปก็ ดึงเข้าหาตัวลองดูเป็นสองสามสี่ประมาณนี้ครับ
และเกียร์หนึ่งนี้ใช้สำหรับแบบ
ขึ้นเนินครับ
ขึ้นเนิน
ครับ
โอเค
ทางเรียบๆเราก็ดึงเกียร์เข้าหาตัว
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจแล้ว
ทดสอบครับ
ทดสอบ เปลี่ยนเกียร์ อ่า โอ้
ลองใช้ดูครับ
โอเคเลย ลื่นลื่น